สารกำจัดแมลงกลุ่ม 4A ไดฟูแรน 20 และสตาร์แซม สารกำจัดแมลงศัตรูพืชจำพวกปากดูด ออกฤทธิ์ถูกตัวตาย กินตาย และดูดซึม ใช้ผสมน้ำแช่ท่อนพันธุ์ราดถาดเพาะกล้า ราดพื้นกำจัดมดและปลวกได้ แบบซอง พกง่าย ละลายดี ไม่ฟุ้งกระจาย ใช้งานสะดวก ความเป็นพิษต่ำ ปลอดภัยต่อนกและปลา ไดฟูแรน 20 เพียง 5-10 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร กำจัดเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไก่แจ้ ด้วงหมัดผัก แมลงวันเจาะยอด หนอนแมลงวันชอนใบ และแมลงหวี่ขาว สตาร์แซม เพียง 4 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร กำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไก่แจ้ ด้วงหมัดกระโดด และแมลงหวี่ขาว ฉีดพ่นได้ทั้งพืชไร่ พืชสวน และแปลงผัก พบกับไดฟูแรน 20 และสตาร์แซม ได้ที่ร้านทวีชัยเคมีการเกษตร อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สอบถามโทร 091 384 2003